สวัสดีครับ ThaiTime Channel ครับกิตติครับ รีวิวบ้านครับวันนี้กิติมากับสมิธค้าไม้กำแพงเพชรครับ ส่งอีกแล้วครับท่านผู้ชมสมิธค้าไม้กำแพงเพชรครับส่งที่ใกล้ๆกับสี่แยกคูหาอำเภอรัตภูมิจังหวัด สงขลาครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับรับสร้างบ้านน็อคดาวน์รับสร้างบ้าน แบบมืออาชีพรับสร้างบ้านแบบคุณภาพโอ้โหหาตัวจับยากครับสมิธค้าไม้อยู่กำแพงเพชรครับนะฮะกิติรับประกันเลยว่าซื้อบ้านน็อคดาวน์ที่มีคุณภาพโทรหาสมิธแล้วเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังวันนี้ก็มารีวิวหน้างานเลยครับก็ขอเป็นคลิปรีวิวซ้ำนะครับท่านผู้ชมว่าสวยจริงๆครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะมีบางอย่างก็คือลงสีตัวบ้านแล้วก็พื้นบ้านอีกครั้งหนึ่งกิติขอชิงถ่ายก่อนโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบ้านทรงปั้นหยาหน้ากว้าง เฉพาะยกสูงก็6 คูณ 8 เมตร 50นะฮะแล้วก็ตัวห้องครัวและห้องนอนอีกห้องหนึ่งก็3 คูณ 68 ตารางเมตรครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้มี1ซุ้มบันได1ระเบียง3ห้องนอนอยู่ชั้นบนเนี่ย2ห้องข้างล่าง1ห้องแล้วก็มีห้องรับแขกขนาด3เมตรคูณ4เมตร50ห้องน้ำชั้นบนก็1เมตร50คูณ3เมตรนะครับห้องครัว3คูณ3นะฮะ ไปดูบ้านพร้อมกับกิตติดีกว่า ไปดูรายละเอียดเลยครับ ขอรีวิวซ้ำนะครับท่านผู้ชมเปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับเปลี่ยนเสื้อแล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรนะฮะ คลิปนี้ก็คือถือว่ารับสร้างบ้านน็อคดาวน์นะฮะซื้อโครงการสมิธส่งให้ฟรีทั่วไทยนะฮะวันนี้มาจังหวัดสงขลานะครับบ้านหลังนี้นะฮะยกสูง2เมตร20ใช้เสาขนาดคนอบนะฮะ แล้วก็ มีสันตะเข้รางเข้หลังคามุงด้วยกระเบื้องเกรด ASCG ซาช้างครับท่านผู้ชมนะมีหยดน้ำล้อมรอบ นะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะอาจจะมีสะดุดนิดหน่อยอย่าว่านะเพราะกิติอยู่มันรถ6ล้อ <laughs> นี่ฮะด้านขวามือถ้าหันหน้าก็หาตัวบ้านนะครับฝาเฟียมนี่สมิธเจ้าตำรับในการเฟียมเหมือนกันนะท่านผู้ชมหยดน้ำนี่ก็เป็นหยดน้ำรูป มีเป็นรูปนกนะฮะ2ตัวหันหน้าเข้าหา รายละเอียดนี่เยอะเลยนะ บ้านหลังนี้นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นของลูกค้าแล้วครับที่สมิธมาจัดส่งให้นะครับ อยู่ในจังหวัด สงขลานะครับแต่จริงๆแล้วพิกัดบ้านหลังนี้สัญชาตินะขอโทษเนอะกำแพงเพชรครับไม่ใช่ภาคกลางนะ ไม่ใช่ภาคกลางนะ ภาคเหนือเลยครับท่านผู้ชมนะฮะภาคกลางนี่เราจะไม่ค่อยเห็นนะเสากลมระดับนี้นะท่านผู้ชมนะครับก็คนทำบ้านใหญ่ๆนี่จะอยู่แถวนู่นนะฮะท่านผู้ชมอยู่แถว ภาคเหนือนะฮะฝีมือทางช่างภาคเหนือนี่เขาฝีมือดีนะครับโอเคนะฮะนี่คือบ้านที่ส่ง ให้ลูกค้านะฮะฝาเฟียมนะฮะท่านผู้ชม วันนี้กิติก็มารีวิวฝากเพื่อนๆให้เป็นทางเลือกในการซื้อบ้านนะฮะนี่ผมเดินไกลกล้องเลยนะเดินไกลตัวบ้านเลยนะ โอ้โหนี่ยกขึ้นมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า1.50 เมตรเลยนะ จากพื้นดินเดิมนะเจ้าของถมนะท่านผู้ชมถมดินขึ้นไปนะ นี่เอาเถอะ จริงๆก็ธรรมชาติดีนะฮะแต่ถมแล้วก็ดีฮะจะได้บรรยากาศมองไกลๆนะโอ้โหสุดยอดโครงการเลยนะฮะสร้างบ้านแบบมืออาชีพนี่สมิธค้าไม้เลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชม ใต้ถุนบ้านนิดหนึ่งว่าเป็นยังไง นะฮะ การทำบ้านของสมิธค้าไม้นี่ ถือว่าสุดยอดนะฮะนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวบ้านนะฮะ ใต้ถุนบ้านนี่สูง2.20 เมตรนะครับนี่ ใช้เสคู่นะเสคู่รอดนั่นแหละขอโทษทีเสกับ คานเนี่ยตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมเสคู่เนี่ยคู่แบบนี้นะท่านผู้ชมนะครับโอเคนะฮะแล้วก็รอดนี่ก็เป็นรอดวางถี่ยิบเลยนะท่านผู้ชม30 เซนนะ30 เซนนี่ฮะตัวบ้านนะท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นห้อง เดี๋ยวเจ้าของบ้านนี้จะก่ออิฐดับอิฐนะฮะก่ออิฐดับอิฐขึ้นมาให้ถึงขอบฝาเนี่ยขอบฝาเนี่ยนะฮะก็ต้องการแบบนี้ครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็เป็นบานประตูเข้าห้องนอนนะฮะ เป็นบานประตูปิดเปิดนะท่านผู้ชมนะปิดเปิดใช้ลูกบิดนะฮะใช้ลูกบิดนะครับตรงนี้คือเขาทำเขาเรียกว่า จัดแยกออกไปให้นะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่าไม่มีห้องครัวแบบนี้ไม่มีห้องนอนแบบนี้ก็ตกอยู่ที่ราคา 890,000 บาทนะท่านผู้ชมนะ 890,000 บาทนะคุยนอกรอบกับสมิธนะฮะบางอย่างอาจจะคลาดเคลื่อนนะนี่ก็ห้องครัวนะครับที่ทำเหลือออกไปก็เจ้าของบ้านก็ไม่ตีฝ้าเพดานนะท่านผู้ชมโอเคไม่เป็นไรคุยนอกรอบผมบอกแล้วคุยนอกรอบได้นี่คือบรรยากาศใต้ถุนบ้านนะครับเดี๋ยวเราเจ้าของบ้านบอกเดี๋ยวปูกระเบื้องนะปูกระเบื้องแล้วบ้านหลังนี้จะคมเด่นชัดเลยถ้าเราไม่ปูเนี่ยมันจะดู ฝุ่นมันจับตามปูนที่เราเทมันนะเราต้องปูกระเบื้อง รับรองว่าสวยงามแน่นอนครับนี่คือรายละเอียดของตัวบ้านนะฮะวันนี้ก็อีกแล้วครับขอเป็นรีวิวซ้ำเพราะสวยจริงๆนะแต่เสานี่ขนาดคนโอบเลยนะ เมื่อกี้ผมว่าจะโอบให้ดูก็เพิ่งลงสีเสร็จนะท่านผู้ชมกลัวติดเสื้อเลอะเสื้อนะฮะเอาเป็นว่าขนาดคนโอบและเสานี้ก็ขนาด10 นิ้วนะฮะ10 นิ้วนะฮะอาจจะเหลื่อมไปถึง11 นิ้วนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆบอก11 นิ้วคืออะไร10 นิ้วคืออะไรเส้นผ่าศูนย์กลางครับท่านผู้ชม เสาเนี่ยถ้าเป็นเสากลมเนี่ยเขาพูดถึงเส้นผ่าศูนย์กลางถ้าเป็นเสาเหลี่ยมนี่ก็จะวัดหน้าไม้ โอเคนะฮะ รายละเอียดขอประมาณ ไปดูชั้น บนของตัวบ้านนะฮะ3ขั้นบันไดและวนไปทางด้านขวาอีก7ขั้นบันไดขึ้นมาถึงก็เจอชานพักฮะขนาด1.25 เมตรนะขนาด1.25 เมตรนะวงนอกนี่1.40 เมตรนะท่านผู้ชมวงนอกนะฮะ1.40 เมตรวงในประมาณ1.25 เมตรนะฮะท่านผู้ชมนี่คือวนไปด้านขวานะครับนี่คือชานพักนะฮะ ของระเบียงนะครับระเบียงนะฮะ2.50 เมตรคูณ3 เมตรนะครับมานั่งเป็นรูปตัว L นะฮะแล้วก็ทำล้นไปออกนอกเสานะท่านผู้ชม ก็ดูว่ากว้างขวางนะฮะก็ถือว่าใช้ได้นี่คือมานั่งเต็มก้นนะฮะเต็มก้นนะฮะท่านผู้ชมเป็นมานั่งรอห้า นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับรายละเอียดต่างๆ ฝ้าเพดานนะฮะนี่กว้างหลุมแปดเหลี่ยมนะครับนี่คนไหนอยากสร้างบ้านนะฮะคนไหนอยากซื้อบ้านน็อคดาวน์ก็ ร้านสมิธกำแพงเพชรนะครับเนี่ยทำบ้านสวยมากครับราคาก็ เห็นไหมมีบางเห็นไหมพอปิดสนิทแล้วมองทะลุไม่ทะลุนะเพราะมันเป็นบางใบอยู่ ประตูบางใบ มันจะซ้อนประมาณเกือบเส้นนะท่านผู้ชม1 เส้นนะ มองทะลุเข้าห้องไม่ได้นะฮะนี่คือบานประตูบานทึบนะฮะ โลหะเกรด A เขาเรียกว่าบานสไลด์หรือว่าบานปิด บานสไลด์หรือว่าบาน เลื่อนนะฮะท่านผู้ชมเลื่อนซ้ายขวานะครับนี่คือห้องรับแขกขนาด3 คูณ 4 เมตร 50ไม้นี่สวยมากท่านผู้ชมเอาแสงไฟนะที่เห็นขาวๆนะ เอาแสงไฟนะฮะระบบไฟนี่สมิธจัดให้นะฮะท่านผู้ชมนี่ระบบตัดไฟนะหัวไฟนี่ใส่ให้เรียบร้อยในฝ้าหลุมดาวกระจายนะฮะรูปดาวนะฮะ นี่ฮะฝาเฟี้ยมมันมีบนขลังอย่างนี้นี่เองท่านผู้ชมโอเคครับด้านหลังก็เป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชมขนาด1 เมตร 50นี่เห็นไหม1 เมตร 50คูณ 3 เมตรนะครับนี่ฮะถือว่ากว้างขวางนะห้องน้ำนะฮะแต่ว่าห้องน้ำนี่ปูกระเบื้องนี่เจ้าของเขาปูเองหรือว่าเขาอาจจะดัดแปลงไปว่าข้างล่างก็ได้นะบอกแล้วว่าแล้วแต่เจ้าของบ้านนะครับนี่ทำห้องน้ำให้1ห้องแล้วห้องรับแขกแล้วก็มาห้องนอนนะท่านผู้ชมนี่คือห้องนอนขนาด3 คูณ 3นะคือบรรยากาศห้องนอนนะฮะให้ดูนะครับ นี่ฮะฝ้าเพดานมันไม้สักทองนะครับไม้สักทองนี่พื้น เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนที่2นะครับนี่เข้าห้องนี้นะฮะห้องนอนที่2 3 คูณ 3นะท่านผู้ชมเป็นไงฮะท่านผู้ชมสวยไหม ฝีมือดีนะฮะนี่ไม้สักทองทั้งนั้นเลยครับตีฝ้าเพดานจริงๆแล้วใช้ไม้ตรงไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่ไม้ตะแบกนี่ก็ได้นะท่านผู้ชมถือว่าไม้มันมีเกรด A อยู่แล้วนะครับแต่นี่สมิธทำให้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยครับสมิธค้าไม้ครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็อยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะฮะวันนี้กิติก็มารีวิวซ้ำให้ดูอีกแล้วนะอ่ะสรุปบ้านหลังนี้นะฮะ69 ตารางเมตร ราคาดูใต้คลิปต่อรองได้ส่งให้ฟรีทั่วไทย1ซุ้มบันได1ระเบียง1ห้องรับแขกแล้วก็ห้องนอนชั้นบนใน2ห้องนอนชั้นล่างอีก1ห้องนอนเป็น3ห้องนอนมีห้องครัวข้างล่าง1ห้องครัวนะครับห้องน้ำชั้นบนมีอยู่ด้วยนะครับก็ตอบโจทย์ลูกค้า นะใครอยากได้ก็โทรหาสมิธส่งฟรีทั่วประเทศไทยวันนี้ส่งในจังหวัดสงขลา อำเภอรัตภูมิอยู่ติดกับสี่แยกคูหานะท่านผู้ชมก็เรียกแยกคูหาแยกหนึ่งไปสตูลแยกหนึ่งไปควนเนียงนะแยกหนึ่งไปลงไปใต้ก็หาดใหญ่ถ้าขึ้นไปข้างบนก็ไปนู่นพัทลุงอันนี้กิติขอบคุณที่ดูคลิปนะครับเพื่อนๆก็กดติดตามมาด้วยนะซื้อบ้านแบบมีคุณภาพก็สมิธค้าไม้อย่าลืม วันนี้กิติต้องไปก่อนนะฮะบ้านหลังนี้จัดโปรโมชั่นลดราคา 990,000 บาทถ้าทำแบบนี้ แต่ถ้าดึง 18 ตารางเมตรข้างบ้านออก 890,000 บาท ตัดดึงออกนะ คุยราคาได้อีกนะฮะ ก็ส่งให้ฟรีทั่วไทย สมิธคาไม้แล้วบอกสมิธนะว่าดูมาจากกิตติ รับรองส่งฟรีแน่นอนครับท่านผู้ชม ราคาคุยง่ายด้วย กดติดตามวันนี้กิตติไปก่อน สวยมากๆ ขอรีวิวซ้ำครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ